สวัสดีครับ พบกันอีกครั้งนะครับกับ Property Channel นะครับ ตอนนี้คุณอยู่ผมปอนะครับ นักลงทุนอสังหาและคอนโดสไตลิสต์ครับผม ผมพาเพื่อนๆนะครับ มาชมหน้างานการตกแต่งนะครับ ที่คอนโดที่มีชื่อว่า I-House Laguna RCA นะครับ ซึ่งจริงๆแล้วนะครับคอนโด I-House Laguna RCA เนี่ยเป็นคอนโดที่ปอเคยทำคอนเทนต์ไปแล้วนะครับ เมื่ออาจจะนานมากๆแล้วนะสักเกือบจะสองปีได้แล้วนะครับ เป็นคลิปนะครับที่ปอย้ายบ้าน Airbnb นะครับ ตอนนู้นนะครับสองปีที่แล้วนะครับก็โดนโควิดเต็มๆนะครับ ซึ่งธุรกิจ Airbnb ก็เรียกได้ว่าไม่ work แล้วนะครับ ไปไม่รอดนะครับ ถึงแม้ว่าตอนนี้อาจจะ work นะก็ย้ายพวกของแต่งต่างๆนะครับ ขายไปบ้างส่วนหนึ่งนะครับ แล้วก็ของแต่งบางส่วนนะครับ ก็ย้ายมาที่นี่นะครับ แล้วก็ทำคอนเทนต์ไปนะครับผมในการโชว์เพื่อนๆนะครับว่าการตกแต่งห้องสไตล์แบบ Modern Minimal นะครับ ด้วยการนี่นะครับ แบ่งสีทำสีกันนะครับเล่นสีแบบนี้นะครับ ก็ตอนนั้นนะครับเปี้ยน้อยหอยน้อยนะครับ ก็เลยเรียกได้ว่า <laughs> ทำเท่าที่ทำได้นะครับ แล้วก็ของที่มีเนี่ยก็เอามาใช้เป็น prop ในห้องนี้ด้วยนะครับผม ซึ่งตอนนี้เนี่ยผู้เช่าเขาก็ย้ายออกไปนะครับ ปล่อยเช่าไปสักเกือบสองปีนะครับผมก็ถือโอกาสนะครับ เข้ามา renovate อีกครั้งหนึ่งนะครับสำหรับที่นี่นะครับ เพราะว่าเราจะทำการขายห้องนี้นะครับผม ถึงแม้ว่าตอนนี้ก็จะเบี้ยน้อยหอยน้อยเหมือนเดิมนะครับ ก็เราก็จะ ทำให้มันดีที่สุดนะครับผมอ่าเราก็ครั้งนี้เนี่ยเราจะเป็นสไตล์การตกแต่งที่มีชื่อว่า Modern Classic นะครับ เพราะว่ารู้สึกว่ามันฮิตนะครับติดตลาดนะครับ เวลาเราทำเช่าหรือว่าทำขายเนี่ยลูกค้าจะชอบนะครับ แล้วก็ตัดสินใจง่ายในการปล่อยเช่าหรือว่าขายอะไรแบบนี้นะครับผมก็เลยถือโอกาสมา renovate ห้องนี้กันเลยนะครับนะครับ ตอนนี้นะครับก็ช่างกี้ทำกำลังทาสีห้องอยู่นะครับ ก็สีหลักที่ใช้นะก็จะเป็นสีขาวนะครับ แล้วก็ส่วนด้านล่างที่ปอจะตัดแบ่งบัวไว้นะครับ ก็จะเป็นสีเบจนะครับ ผมก็จะเป็นสองสีนะครับ เป็นแบบ two-tone นะครับ เพื่ออ่าให้มันห้องมันดูสว่างสว่างนิดนึงนะ แล้วก็อาจจะติดมินิมอลหน่อยๆนะครับผมสำหรับแบบห้องนี้นะครับไม่มีนะครับผมก็เดาๆเอานะครับ แล้วก็อาจจะบอกว่าไม่มีแบบเลยก็ไม่ใช่นะครับ ก็มีแบบนิดนึงนะครับ
อ่า อันนี้ก็คือเป็น layout ของห้องนะครับ ที่ปอเพิ่งวาดเมื่อกี้นะครับ แล้วก็ส่วนตัวนี้นะครับ เราก็จะมีแบบของตัวคิ้วบัวนะครับ ที่จะต้องกลับไปตัดมาจากโรงงานก่อนนะครับ ตัดเป็นไซส์ตามขนาดที่เราต้องการนะครับ อันนี้ด้านหัวนอน อันนี้ด้านข้างๆหัวนอนนะครับผม ส่วนอันนี้ก็จะเป็นด้านฝั่งทีวีนะครับ
ก็เดี๋ยวต่อไปจะทำอะไรต่อนะครับ เดี๋ยวปอจะมาอัปเดตให้กับเพื่อนๆฟังอีกทีหนึ่งแล้วกันนะครับ
Later.
ตอนนี้นะครับก็จะขออัปเดตหน้างานการตกแต่งที่ I-House นะครับผม ตัวนี้นะครับเห็นไหมครับเพื่อนๆครับ เราทำการติดตั้งคิ้วบัวไปเรียบร้อยแล้วนะครับ แล้วก็ ส่วนที่เป็นโซนหัวนอนแล้วก็โซนโซฟาก็ติดตั้งตัวคิ้วบัวไปเรียบร้อยแล้วเหมือนกันนะครับ แต่จะให้ดูเพิ่มนิดนึงนะครับว่าครั้งนี้เราจะทำอะไรที่แตกต่างกันออกไปบ้างนี่นะครับที่เพื่อนๆเห็นนะครับ ก็จะเป็นจุดแบ่งสีนะครับ ที่เราทำการตัดไว้ก่อนนะครับ แล้วก็ตัวนี้ก็จะเป็นคิ้ว ซึ่งคิ้วตัวนี้ก็จะทำสีแบบเดียวกันกับข้างล่างตัวนี้นะครับ ซึ่งก็จะเป็นสีเบจแบบติดเทานิดนึงนะครับผมส่วนโซนด้านบนตรงนี้เป็นต้นไปนะครับ ก็จะเป็นสีขาวนะครับผม หลักการนะครับทำยังไงเดี๋ยวเราไปชมกันนะครับ มีเพื่อนๆหลายคนนะครับ สอบถามกันมานะครับว่าคิ้วเนี่ยติดยังไงนะครับวันนี้ก็จะมาเคลียร์ให้ดูกันอีกรอบหนึ่งนะครับว่าติดยังไงนะครับผมอันดับแรกนะครับ เราก็ตัดพวกไม้นะครับที่ให้มันได้ตามไซส์ที่เราต้องการนะครับผม โดยส่วนมากแล้วกันนะครับที่ปอจะให้เป็น guideline ไว้ก่อนนะครับ เราจะยึดเส้นแนวนี้นะครับ สูงจากพื้นประมาณสักหนึ่งร้อยสิบเซนติเมตรนะครับส่วนคิ้วที่เป็นอีกคิ้วหนึ่งตัวเนี้ยตัวล่างเนี่ยหรือว่าคิ้วที่เป็นกรอบด้านล่างเนี่ย จะยึดไว้ตรงขอบบนตัวนี้เนี่ยหนึ่งร้อยเซนติเมตรนะครับก็จะห่างกันสิบเซนครับ อันที่สองที่เราต้องเตรียมนะครับ เราก็คือทำการเตรียมตัวนี้นะครับอันนี้จะเรียกว่าเทป เขาเรียกเทปอะไรนะ
เก้านาโนครับเทป
เทปกาวนาโนนะครับก็แปะไว้นะครับ
จะเป็นเทปสองหน้า
ตรงนี้นะครับผม อันนี้คือเทปกาวสองหน้านะครับสาเหตุที่ใช้เทปกาวแบบนี้เนี่ยเพราะว่ามันจะมีความยืดหยุ่นสูงนะเวลาเราแปะเนี่ยมันก็จะนาบกับผนังค่อนข้างดี นะครับแล้วก็ตอนนี้นะครับช่างกำลังนะครับติดเขาเรียกว่ากาวตะปูนะครับเป็นจุดๆๆไว้นะครับเพื่อเพิ่มแรงยึดเกาะกับผนังนะครับผม เรายึดแนวก่อนนะเราวัดแนวให้มันได้ก่อนนะครับโดยการใช้เลเซอร์นะครับอันดับแรกนะครับผม เห็นไหมครับเป็นเลเซอร์สีเขียวนะครับ ดึงแนวแล้วนะครับก็ทำการติดตั้งเจ้าตัวนี้เข้าไปเล็งๆก่อนนะครับเพราะว่าแปะเข้าไปแล้วเนี่ยมันจะขยับค่อนข้างจะยากนะครับผมเพราะว่าเราเป็นกาวสองหน้าแล้วใช่ไหมครับก็จะยากแล้วนะเล็งนะแล้วก็ติดเข้าไปนะครับสำหรับเพื่อนๆนะครับที่ต้องการจะติดเล่นๆนะครับก็แนะนำว่าติดแบบนี้เลยนะครับก็จบแล้วนะครับ แล้วก็ทำการมา ตรงช่องนี้นะครับก็จะมีพวกรอยต่อเห็นไหมครับก็จะมีขอบแดบอย่างเงี้ยขอบรูพวกเนี้ยเราก็มาแดบเก็บงานนะครับให้มันเรียบร้อยนะครับ แล้วก็ค่อยทาสีนะครับผมก็จะเรียบร้อยนะสำหรับขั้นตอนการติดคิ้วนะไม่ก็ไม่ได้ยากอย่างที่คิดแต่ว่าสำหรับ งานของปอนะครับก็จะส่งงานให้ลูกค้านะครับแล้วก็จะทำการ ทำให้มันมาตรฐานดีขึ้นนะครับก็จะใช้เป็น ตะปูนะครับแบบนี้นะครับ ที่เป็นตะปูตอกคอนกรีตนะครับ ต่อเข้าไปอีกทีหนึ่งนะครับเพื่อเพิ่มความแน่นหนานะครับให้มันแข็งแรงคงทนถาวรนะครับผมพอดีวันนี้ปกติเราจะใช้เป็นตะปูลมนะครับแต่ว่าไม่ได้เอาเครื่องมา <laughs> วันนี้นะครับก็จะเป็นลักษณะตอกมือแบบนี้นะครับ มันก็จะแน่นเข้าไปแบบนี้นะครับแล้วก็จะออกมาค่อนข้างจะยากแล้วนะครับบางทีเนี่ยมันขยับนิดนึงหรือว่าปูนขยับหรือว่า อากาศขยับคอนกรีตขยับนะครับพวกนี้เนี่ย ถ้าเราไม่ได้ตอกตะปูไว้มันก็อาจจะปริออกมานิดนึงนะครับหลังจากติดเรียบร้อยนะครับก็อย่าลืมนะครับแดบขอบเนาะอย่างที่บอกไว้นะครับแดบขอบเรียบร้อยนะครับรอเขาแห้งนิดนึงนะครับตัวแดบนะครับแล้วก็ทาสีทับไปเลยนะครับ ทับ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 ไปเลยนะครับแล้วก็จะออกมาเนียนนะครับตัวที่ทาทับเนี่ยก็ทาเลยแดบไปนะครับทาเลยตรงนี้ไปก็ได้นะครับสุดท้ายเนี่ยมันก็จะออกมาแห้งนะครับไม่จำเป็นต้องแบบมาเล็งทาเฉพาะไอตัวคิ้วไม้ที่เราติดตั้งไปนะครับก็แดบแล้วก็ทาทับไปเลยนะครับผมก็จะออกมาสวยงามนะครับเพราะฉะนั้นนะครับเดี๋ยวไปดูตอนสุดท้ายเลยเลยนะครับวาร์ปนะครับ
Much later.
และนี่นะครับก็เสร็จแล้วนะครับผลงานการตกแต่งนะครับหรือว่าการ renovate ห้องที่คอนโด I-House Laguna RCA นะครับผมเห็นไหมครับมีความแตกต่างนะครับถ้าเทียบกับตอนงบน้อยนะครับแต่ว่าตอนนี้ก็ยังงบน้อยเหมือนเดิมนะครับเราก็พยายามทำให้ดีที่สุดนะครับเพราะว่าห้องนี้นะครับอย่างที่ปอบอกนะครับว่าปอจะทำการขายห้องนี้นะครับผมก็ยังไงนะครับขอพื้นที่โฆษณาสักนิดนึงแล้วกันนะครับสำหรับใครนะครับที่สนใจคอนโด I-House Laguna RCA ห้องนี้นะครับผมชั้นแปดนะครับตึก C นะครับเป็นชั้นที่สูงที่สุดนะครับ take view แบบไม่มีอะไรมาบดบังนะครับอันนี้เรียกได้ว่าวิวดีที่สุดนะครับชั้นสูงด้วยนะครับแล้วก็ราคาน่ารักด้วยนะครับสำหรับใครสนใจนะครับ ที่ปอจะรีวิวดังต่อไปนี้นะครับก็ติดต่อมาได้ที่เพจ Paul Property นะครับสนใจซื้อคอนโด I-House นะครับแบบนี้นะครับพิมพ์มาได้เลยนะครับผมอ่ะเดี๋ยวเรามาเริ่มรีวิวงานตกแต่งของเรากันดีกว่านะครับก็ที่ปอบอกไปนะครับวิธีการทำตัวตัวคิ้วบัวต่างๆนะครับก็นำเสนอกันไปแล้วเนาะก็คิดว่าวิธีการค่อนข้างจะบอกละเอียดนะครับส่วนใครอยากจะซื้อพวกคิ้วบัวเนี่ยอันนี้ปอแนะนำว่าให้ไปดูที่บางโพนะครับถนนที่มันเป็นเส้นที่มีพวกค้าไม้เยอะๆนะผมจำชื่อไม่ค่อยได้นะขออภัยจริงๆนะครับก็เป็นมีถนนเดียวนะครับในบางโพนะครับที่ซื้อไม้ได้เยอะๆนะครับก็ลองไปดูตามร้านไม้พวกนั้นได้นะครับก็จะมีคิ้วบัวต่างๆมากมายนะครับสำหรับคิ้วบัวที่ปอเลือกใช้นะครับเขาจะเรียกว่าเป็นเส้นแบบหกหุ่นนะครับหกหุ่นนะครับย้ำหกหุ่นนะครับไปบอกเขาว่าหกหุ่น <laughs> ย้ำหลายรอบมากนะครับส่วนคิ้วที่คาดตัวนี้นะครับก็จะเป็นคิ้วนิ้วครึ่งนะครับนิ้วครึ่งนะครับย้ำนิ้วครึ่งนะครับคิ้วที่คาดเป็นแนวตรงไปแบบนี้นะครับเรียกนิ้วครึ่งนะครับอ่ะนะครับหลังจากที่เราติดคิ้วไปแล้วนะครับก็ข้ามมา step นี้เลยนะครับคือมันเสร็จแล้วใช่ไหมครับก็อย่างที่ปอบอกนะครับ dab นะครับทำสีนะครับผมแต่พอดีห้องนี้เนี่ยปอทำการทำสีแบบ two-tone นะครับก็คือครึ่งบนเนี่ยเป็นสีขาวนะครับแล้วก็ทำการตัดด้วยตัวคิ้วบัวตัวนี้เนี่ยให้เป็นอีกสีหนึ่งนะครับซึ่งก็คือเป็นสีเบจปนเทานะครับผมรหัสโค้ดอะไรพวกนี้เนี่ยปอก็จะแนบไว้ให้ที่ใต้ description นะครับยังไงก็ลองไปดูกันได้นะครับเราก็ทำไล่นะครับแบ่งครึ่ง two-tone เนี่ยไปประมาณโซนนี้นะครับเป็นโซนตัว L นะครับก็จะเห็นแบบนี้นะครับแล้วก็มีเล่นเล่นลูกเล่นนิดนึงแล้วกันนะครับก็คือตัวกรอบคิ้วบัวเนี่ยทางฝั่งด้านที่เป็นตัวโต๊ะแต่งหน้าเนี่ยนะครับเราก็เดินขึ้นสูงๆไว้นะครับแต่ว่าตัวคิ้วบัวเนี่ยเราไม่ได้ตัดแบบเดียวกันกับฝั่งนี้เนาะเพราะว่าตัวนี้ใช้บัวเป็นตัวตัดนะครับแต่ว่าตัวนี้เนี่ยเราตัดสีโดยใช้ตัวเทปนะครับทาบไปนะครับแล้วก็ตัดสีไปเลยแบบนี้นะครับก็จะดูมีลูกเล่นเพิ่มขึ้นมาอีกนิดนึงนะครับก็จะแตกต่างจากสไตล์ที่ปอเคยทำแบบปกตินะครับก็นิดเดียวเองนะครับมันก็จะให้ลูกเล่นดูแปลกตาขึ้นมาเยอะดีนะครับตรงนี้นะครับเฟอร์นิเจอร์นะครับที่ปอเลือกใช้นะครับตอนนี้นะครับก็จะเป็นเฟอร์นิเจอร์ที่ปอยกมาจากตัวบ้าน Airbnb นะครับไม่ได้เปลี่ยนอะไรบ้างนะครับสำหรับห้องนี้นะครับแต่ปอก็จะพยายามบอกนะครับไอตัวที่ปอจำได้นะว่าปอซื้อมาจากที่ไหนแล้วกันนะครับตัวฟูกอะไรประมาณนี้ไม่ค่อยไม่ไม่เป็นไรหรอกเนาะไอตัวโคมไฟตัวนี้เนี่ยมาจาก Index นะครับแต่ถ้าจะถ้าปอจำไม่ผิดนะครับมันน่าจะเลิกผลิตไปแล้วนะครับอันนี้ก็ลองไปดูกันได้นะครับตัวโต๊ะข้างเตียงตัวนี้ครับของอีเกียนะครับน่าจะคุ้นๆกันดีนะครับ ตัวนี้นะครับเป็นโต๊ะนะครับที่สามารถแบบดึงขึ้นมาแบบนี้แล้วก็เอามาทำงานได้นะครับตัวนี้เนี่ยมาจาก Index นะครับราคาถ้าจะไม่ผิดตัวนี้น่าจะประมาณสัก สี่พันเก้าร้อย สี่พันแปดร้อย อะไรประมาณนี้นะครับ ตัวนี้ก็ดีเหมือนกันนะครับมันสามารถแบบทำงานได้กินข้าวได้นะครับเหมาะสมกับห้องที่เป็นแบบสตูดิโอแบบนี้นะครับเราไม่สามารถจะวางพวกโต๊ะทานอาหารได้แบบจริงจังนะครับก็เลยต้องใช้เป็นวิธีการนี้ไปแล้วกันนะครับก็ตัวโซฟานะครับก็ได้มาจาก Index เหมือนกันนะครับสมัยนู้นเนาะนะครับตัวรูปเนี่ยเป็นรูปตัวนี้เนี่ยเป็นรูปที่สั่งปริ้นนะครับมาจากร้านนะครับร้านหนึ่งในจตุจักรนะครับชื่อว่าสักทองนะครับก็สามารถสั่งปริ้นได้นะครับแต่ว่าไม่ไม่ได้แนะนำว่าต้องร้านนี้นะคือร้านไหนก็ได้นะครับแต่ปอก็จะมีร้านที่แนะนำนะครับเดี๋ยวแนบไว้ที่ใต้ description ไว้ด้วยเหมือนกันนะครับ ตัวนี้นะครับก็จะเป็นตัวโต๊ะนะครับมาจากอีเกียนะครับเก้าอี้มาจาก Shopee นะครับผมตัวกระจกตัวนี้ ถ้าจำไม่ผิดน่าจะมาจากโรบินสันนะครับผมไม่แน่ใจนะครับแล้วก็ตัวโคมไฟนะครับอ่าอันนี้นะครับมาจากตัว อ่าน่าถ้าจะไม่ผิดอีกนะครับก็น่าจะมาจาก Index นะครับแต่ว่าเหมือนมันหาซื้อไม่ได้แล้วนะครับตัวนี้นะเพราะว่าอ่าพอดีปอสต็อกไว้ตั้งแต่สองปีที่แล้วนะครับก็ไหนๆก็เอามาใช้เลยนะครับจะเห็นว่าเราทำการสลับรูปนะครับจากตอนแรกเนี่ยรูปตัวนี้มาอยู่ฝั่งนี้นะครับแล้วปอก็สลับข้างกันนะครับเพราะปอรู้สึกว่าอ่ามันมันไม่ค่อยเข้านะครับปอก็เลยพยายามทำให้ตัวนี้นะครับมันมีการ repeat สีกันนะครับหรือว่าการทำสีซ้ำๆนะครับเป็นเทคนิคการออกแบบอีกแบบหนึ่งเหมือนกันนะครับก็คือดำดำดำ ดำนะครับอันนี้ก็ก็เป็นเทคนิคอีกแบบหนึ่งนะคือโซนนี้จะเน้นแบบเข้มๆนิดนึงนะครับส่วนนี้เนี่ยอีกโซนหนึ่งเนี่ยจะเน้นแบบโล่งๆนิดนึงนะครับให้มันเป็นสีแบบครีมครีมขาวๆนะครับมันก็อาจจะแบ่งความรู้สึกนะครับโดยตานะครับมันก็จะสั่งบอกว่าเออไอ้ข้างนี้มันสีอ่อนๆนะครับเป็นส่วนของโซนที่เป็นที่นอนนะครับอันนี้มันโซนเข้มๆนะครับเป็นโซนนั่งเล่นนะครับก็จริงๆคือห้องมันไม่ได้ใหญ่ก็เราก็สามารถจะใช้เทคนิคต่างๆนะครับมาพยายามแล้วกันนะครับทำให้ความรู้สึกนะครับมันแบ่งแยกกันได้ค่อนข้างจะชัดเจนอีกนิดนึงขึ้นมานะครับก็คือการใช้สีนะครับในการแบ่งนะครับแบบนี้ก็ได้เหมือนกันครับตอนนี้นะครับอยู่ในฝั่งตรงข้ามกันกับฝั่งของด้านเตียงนะครับก็คือจะเป็นฝั่งในโซนของทีวีนะครับตัวพวกเฟอร์นิเจอร์ตัวนี้เนี่ยมันมาจากตัว เอส บี นะครับที่ได้มาจากห้องที่ปอซื้อไว้ตั้งแต่ทีแรกอยู่แล้วนะครับก็เขาค่อนข้างจัดได้ค่อนข้างจะสมบูรณ์นะอันนี้ปอคิดว่านะครับเดี๋ยวเริ่มจากฝั่งตัวนี้ก่อนแล้วกันนะครับที่โครงการนี้นะครับก็จะใช้ลักษณะเป็นเหมือนกับทำช่องเอาไว้นะแล้วก็ใส่ตัวบานตัวนี้เข้าไปนะครับปึ๊กนะครับแล้วก็ข้างในเนี่ยก็จะมีพวกราวแขวนผ้านะครับที่วางไว้ให้นะครับอันนี้เทคนิคนี้ในการออกแบบเนี่ยปอคิดว่าเคยเคยนำเสนอไปหลายๆครั้งแล้วนะครับมันเป็นเทคนิคที่เรียกได้ว่าค่อนข้างจะประหยัดงบประมาณนะครับในการที่เราจะสร้างตู้เสื้อผ้าขึ้นมาอันนึงนะครับก็คือการใช้ตัวเฟรมอลูมิเนียมเนี่ยวางทับเข้าไปนะครับเพื่อให้มันมีลักษณะเหมือน built-in นะครับก็คือจะเรียบเนียนสวยไปเลยนะครับแล้วก็อีกอย่างหนึ่งก็คือเวลาเราปิดเนี่ยมันก็สามารถใช้เป็นกระจกได้ด้วยนะครับอันนี้ก็เป็นเทคนิคที่ค่อนข้างดีนะครับห้องนี้เนี่ยเรา มีตัวตู้ตัวนี้เพิ่มขึ้นมาด้วยนะครับก็สามารถจุได้ตรงนี้อาจจะไม่พอก็มาจุในนี้ต่ออีกนะพวกลักษณะเหมือนเสื้อผ้าหรือว่าพวกอะไรที่แบบมันสามารถใส่ลิ้นชักได้แล้วก็ใส่ไว้ในนี้ได้นะครับตรงนี้ก็เป็นพวกชุดคอนโซลทีวีนะครับก็ไม่มีอะไรพิเศษนะครับแล้วก็พอมีเสริมนะครับตัวคิ้วบัวนะครับเพิ่มขึ้นมานะครับเพื่อเพิ่มลูกเล่นแล้วครับก็เพิ่มมิติให้กับห้องห้องนี้ด้วยนะครับผมคลิปนี้นะครับก็สั้นๆนะครับอาจจะไม่ได้ยาวมากนะครับแต่ว่าก็เอาพวกเกร็ดเล็กเกร็ดน้อยนะครับในการติดคิ้วบัวนะครับมานำเสนอนะครับเผื่อจะเป็นแนวทางในการตกแต่งให้กับเพื่อนๆที่กำลังมองหาวิธีการที่จะรีโนเวทห้องให้ได้งบประมาณที่มันเหมาะสมนะครับอันนี้ก็นำเสนอนะครับสามารถไปปรึกษากับช่างที่รู้จักนะครับให้ทำตามแบบที่ปอ recommend ไปให้ได้นะครับแล้วก็อีกอย่างหนึ่งนะครับก็คือเน้นขายของนะครับขายห้องนี้แล้วกันนะครับสำหรับใครที่สนใจนะครับก็สามารถติดต่อมาได้ที่ Paul Property นะครับแล้วก็แจ้งนิดนึงนะครับว่าสนใจอยากจะซื้อห้องที่ I-House นะครับผมก็ไม่แน่ใจนะครับแต่ผมขณะเดียวกันเนี่ยก็คลิปนี้ไม่รู้จะออนเมื่อไหร่แต่ว่าขณะเดียวกันปอก็จะ ประกาศไปด้วยนะครับก็ยังไงก็ลองติดต่อมาก่อนก็ได้ครับถ้าเผื่อมันยังขายไม่ออกก็อาจจะได้คุยกันอะไรแบบนี้นะครับนะครับก็ขอบคุณมากนะครับที่อุตส่าห์ติดตามรับชม Paul Property นะครับถ้าชอบคลิปนี้นะครับก็ช่วยรบกวนเป็นกำลังใจให้ปอนะครับโดยการกดไลค์นะครับแล้วก็ช่วยแชร์นะคลิปนี้ออกไปนะครับเผื่อเพื่อนๆของเพื่อนๆทีนึงนะครับกำลังมองหาไอเดียในการตกแต่งห้องอยู่นะครับผมใครที่ยังไม่ได้ Subscribe นะครับช่วยปอนะครับกด Subscribe ให้ปอนิดนึงแล้วกันครับก็ขอบคุณมากนะครับที่ติดตามรับชมครับผมวันนี้ปอลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับบ๊ายบาย